ตอนเช้ามีผู้ข้าก็ได้มาบริเวณวัดวาอาราม บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยแหละอันนี้ วัดบ้านเต่างอยแหละ นกก็หลายเด้ นกกังแก นกกังแก โอ้ บริเวณโบสถ์บ้านเต่างอยนี่ อำเภอเต่างอย นี่ก็คือภาพวัดวาอารามบ้านเต่างอยแหละอันนี้ ตอนเช้ามื้อนี้บรรยากาศดีเด้ มื้อนี้บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน อันนี้ก็เป็นพระธาตุได้พี่น้องเอ้ย เป็นพระธาตุสวยงามของอำเภอเต่างอยได้อันนี้ มีพระธาตุสี่อันไปทางโน้นทางใหญ่ สี่ สี่อัน ห้า ห้าอันพุ้นได้อันนี้ พระธาตุสวยงามบริเวณวัดวาอาราม บ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย มันก็สิมีรูปปั้นคนยืนมวยผมจับผมนะ อันนั้นก็แม่นนะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศวัดวาอาราม วัดบ้านเต่างอยล่ะเนี่ย โอ้ นกเขา นกเขา เพิ่นลงมาย่างหากินอาหารในนกเขา อยู่บริเวณเดิ่นวัดเดิ่นวาของบ้านเต่างอยแหละ ปกตินี่นกเขานี่สิอยู่ในวัดนะพี่น้องเอ้ย มีคู่วัดนะ บ้านไหนก็นกเขานี่สิหลาย สิหลาย นกเขาหรือนกกังเก นกกังเก อันนี้นกกังเกว่านกเขา นกกังเกเนาะ นกพิราบ นกพิราบบ่ผิด นกเขาก็หลายเด้อ คู่มื้อนกกังเกก็หลาย แต่นกกังเกสิใหญ่กว่านกเขาเนี่ย อันนี้ ไอ้นกกังเกหรือนกพิราบเนี่ยใหญ่ แต่ชอบอยู่ตามโบสถ์ตามวัดแต่เพิ่นนี่ บ่ที่อยู่ในวัดในวาหรือว่าอยู่ตามโบสถ์อันนี้ นี่คือภาพนกกังเก อยู่บริเวณเดิ่นวัดบ้านเต่างอยหลาย หลายหลายนะ นี่นะภาพนกกังเกเพิ่นย่างหากินเนี่ย มาหันมาที่ก็มีพระใหญ่แล้ว พระใหญ่ยืนจนเทินอยู่แล้ว พระใหญ่อยู่บริเวณวัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย วัดเต่างอย บ้านเต่างอยนี่วัดนี้เป็นวัดเปิดนะพี่น้องนี่ สิบ่ปิดได้นี่ เส้นทางรถสิผ่านประจำ รถก็สิแล่นผ่านประจำได้บริเวณวัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยนี่ ข้างหน้าก็สิมีรูปปั้นพญานาคได้ผู้ รูปปั้นพญานาคอยู่ติดๆทางพุ้นได้ แม่ๆทางก็สิมีรูปปั้นพญานาค แหกไป แหกทางใดไปมาก็สิเห็นรูปปั้นพญานาค หรือว่าเห็นพระธาตุสวยงาม อยู่บริเวณวัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอย วัดนี้คือใหญ่กว่าหมู่ได้ บริเวณเต่างอยนี่ วัดใหญ่ของเขาเจ้าล่ะ นี่วัดบ้านเต่างอย ตอนเช้ามื้อนี้ได้เอาภาพบรรยากาศวัดวาอารามบ้านเต่างอยมาให้เบิ่งได้ ไผมาหันพญาเต่างอยก็มาขอพร มาไหว้พระ มาไหว้พระธาตุเต่างอย สูงเติบอยู่ได้ ว่าอันพระธาตุนี่ก็บ่ได้ต่ำปานใดพี่น้อง สูงเติบอยู่ได้ ข้างในก็สิมีภาพแกะสลัก โอ้ย งาม สวยลัง สวยงามได้ข้างใน ข้างในของพระธาตุเต่างอยอันนี้ นี่ล่ะคือเป็นพระธาตุสวยงามบ้านเต่างอย เรียกวัดเปิด วัดเปิดเนาะ คล้ายๆกับอันวัด อันพระธาตุเชิงชุม วัดพระธาตุเชิงชุมก็แบบนี้ เป็นเปิดแบบนี้ล่ะ บ่ได้ปิดไว้เนาะ แขกบ้านแขกในเมืองมาก็มาเที่ยวมาชมได้ ว่าง่าย นี่แหละคือบริเวณวัดวาอาราม วัดของบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยนะนี่ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าเอาบรรยากาศวัดวาอารามบ้านเต่างอยมาให้เบิ่งได้ นี่ล่ะใกล้งานแล้วได้ ใกล้งานไหลเรือไฟพญาเต่างอยแล้ว เดือนหน้าวันที่หนึ่งก็สิมีงานไหลเรือไฟพญาเต่างอยได้ อีกบ่นาน อีกบ่นาน นั่นก็คือเรือไปพุ้น เรืออันพญาครุฑเพิ่นสิไปแห่งานไหลเรือไฟอะ เชิงชุมพุ้น คักคือจะได้